ไม่รู้ว่าผิดหรือถูกนะครับ เนื่องจาก ตัวของ AI ได้ทำนายราคาของ ADA ในอนาคต ว่าจะมีราคาอยู่ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
ตัวข้า คือ Coin Moon
มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามเหรียญ ADA หรือ Cardano ด้วยกันนะครับ เนื่องจากว่า ทาง AI เขาก็ได้มีการวิเคราะห์นะครับว่าราคาของ ADA หรือ Cardano ในปี 2030 นะครับ ราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่ ฉะนั้นตรงนี้เราก็ต้องไปดูทีละประเด็นด้วยกัน เรามาดูนะครับในเรื่องของวาฬกันก่อนนะครับ โดยเฉพาะ เวลาเฉลี่ยในการแลกเปลี่ยนเงินสกุลดิจิทัลที่จดทะเบียนใน Coinbase หรือ NASDAQ นะครับ ก็ถือครองโทเค็นแพลตฟอร์มสัญญาณอัจฉริยะอย่าง ADA หรือ Cardano นะครับ อยู่ที่ภายในเวลาใกล้เคียงคือ 200 วัน เพราะว่า เขาจะมีการคำนวณว่าราคาของ ADA จะมีการระเบิดรอบนั้น สั้นๆ อีกเมื่อไหร่เหมือนกัน ฉะนั้นตามข้อมูลของหน้าราคาของ Coinbase ระยะเวลาการถือครองโดยทั่วไปในการลงทุนของ Cardano อยู่ที่ 194 วัน และสูงกว่าการถือครองโดยทั่วไปของ สกุลเงินดิจิตอลอื่นๆนะครับ ก็คือ ถือครองเป็นเวลาที่นานกว่านั่นเองนะครับ เพราะว่า Cardano หรือ ADA ก็มีฉายาว่าเป็นเหรียญ Stablecoin อยู่แล้วนะครับ เช่น Bitcoin Ethereum นะครับ อะไรพวกนี้นะครับ หรือ BTC แล้วก็ ETH นะครับ ฉะนั้นเมื่อเราดูข้อมูลจากโซเชียลมีเดียนะครับ ก็มีการกล่าวถึง Cardano เนี่ย ถ้าเกิดติดใน Top 10 เนี่ย ADA ก็เป็นเหรียญอันดับ 6 นะครับ แล้วก็มีคนกล่าวถึงเงินสกุลดิจิตอลน่ะ กล่าวในโซเชียลมีเดียถึงประมาณ 18,800 นะครับ จาก 1.86 ล้านโพสต์บนโซเชียลมีเดีย ตั้งแต่วันที่ 14 กุมภาพันธ์เพิ่มขึ้นประมาณ 4.41% ในปริมาณนะครับ ฉะนั้นเราก็เห็นว่า ADA หรือ Cardano อ่ะ ส่วนใหญ่วาฬจะถือเอาไว้ ระยะเวลาหนึ่งนะครับ เราก็คอย ว่าเวลาไหนเป็นเวลาที่เหมาะสม และก็ค่อยทำการ สะสม และก็มีการระเบิดราคามาเป็นช่วงเวลาต่างๆ เขาเลยเอาข้อมูลนะครับ เรื่องของกระแสเนี่ยของ ADA ก็เอามาพูดถึงด้วย เพราะว่า ถ้า ADA ไม่มีการ เหมือนกับขยับราคาแบบระเบิดราคาในช่วงสั้นๆนะครับ เหมือนกับคุณต้องการ ระเบิดเมืองทั้งเมืองเนี่ย คุณต้องเอาระเบิด ไปไว้ตามจุดต่างๆของเมืองในจุดที่สำคัญ แล้วค่อยๆทำการระเบิดมันทีละจุดใช่ไหมครับ ดังนั้น ADA ก็เป็นเหมือนกัน ถ้า กรณีที่ ในโลกของโซเชียลมีเดีย ยังต้องการเพิ่มสาวกของ ADA อยู่สม่ำเสมอนะครับ เนื่องจาก ADA มีการพูดใน Twitter นะครับแล้วก็ในโพสต์ต่างๆในโซเชียลมีเดียเยอะ นะครับ ฉะนั้นเขาจำเป็นจะต้องเลี้ยง เม่าเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วก็วาฬตัวขนาดกลางขนาดเล็กไว้ด้วย ซึ่ง นะครับเขาบอกว่าในบนโลกโซเชียลมีเดียส่วนใหญ่นะครับไอ ADA เนี่ยก็ได้บันทึกผลตอบแทนสูงสุดในรอบ 18 เดือนนะครับ ก็คือเป็นกลางนะครับ ฉะนั้นในเดือนมกราคมของปีนี้นะครับ หลังจากราคามันเพิ่มขึ้นถึง 58.9% เป็น 0.39 นะครับ ใน 0.39 เนี่ยน่าจะอยู่ในเดือนมกราแล้วก็กุมภาตอนนี้ที่ มันยังต้องผ่าน 0.42 ไปให้ได้นะครับ 425 แต่ตอนนี้ยังผ่านไม่ได้ นะครับดังนั้นเขาบอกว่าประสิทธิภาพที่ดีที่สุดคือเดือนสิงหาปี 2021 และจะทำให้เป็นสินทรัพย์ที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาสกุลเงินดิจิตอลชั้นนำ ล่าสุดนะครับมีการรายงานบน ด้านราคานะครับใน Crypto Compare อันนี้เป็นรายละเอียดของ Cardano นะครับเขาบอกว่ากิจกรรมการซื้อขายเนี่ยเพิ่มขึ้น โดยปริมาณการซื้อขายในการแลกเปลี่ยน แบบรวมศูนย์นะครับ ก็น่าจะพวกในกระดานต่างๆ เพิ่มขึ้นถึง 158% นะครับ เป็น 9.87 พันล้านดอลลาร์ ในการเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ ครั้งแรก ใน ที่เขาเห็นการซื้อขายครั้งแรกในคริปโตเคอเรนซีเนี่ยได้เห็นในรอบ 13 เดือนนะครับ ในการ rebound ที่จำเป็นมากนะครับ หลังจากแตะปริมาณการซื้อขาย รายเดือนที่ต่ำที่สุดตั้งแต่เดือนตุลาปี 2020 และในเดือนธันวาปี 2022 นะครับ เป็นจุดที่ เข้าถึงจังหวะของสงครามกับ FTX พอดี เขาก็มีการรายงานเพิ่มนะครับว่า รายละเอียดตั้งแต่ Crypto Compare เนี่ยเขาก็ระบุเพิ่มนะครับว่าเดือนมกรามีการเพิ่ม 49.9% ของ Total Value Lock นะครับหรือ TVL นะครับบน Cardano Blockchain ซึ่งสูงถึง 99 ล้านดอลลาร์ นับเป็นการเพิ่ม TVL ครั้งแรกในรอบ 6 เดือน และเป็นสถิติสูงสุดในเครือข่ายของ Cardano ตั้งแต่ เดือนสิงหาปี 2021 นะครับ ก็ข้อมูลนี้มาจาก Unsplash นะครับ Unsplash นะ ก็เป็นข้อมูลนะครับเพิ่มเติม ฉะนั้นเรามาหัวข้อสุดท้ายนะครับ เขาบอก ADA เนี่ยราคาจะเท่าไหร่ใน Chat GPT นะครับในปี 2030 เขาบอกว่าราคาจะอยู่ที่ 2 ดอลถึง 30 ดอล นะครับ ฉะนั้นอันนี้เป็นข้อมูลในการวิเคราะห์ของ AI นะ ไม่ใช่มูนะครับ เขาก็คาดการณ์ปัจจัยต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องของโปรเจกต์อะไรของ Cardano ผมขอไม่เจาะในรายละเอียด ในคลิปนี้นะครับ แล้วเขาก็อธิบายว่าตามแหล่งข่าวบางแห่งเนี่ย ADA อาจ เข้าถึงได้ทุกที่นะครับตั้งแต่ 10 ถึง 30 ดอลหรือมากกว่านั้นภายในปี 2030 ก็อาจอยู่กับการพัฒนานะครับและการยอมรับที่เพิ่มขึ้นนะครับอย่างไรก็ตามสิ่งที่สำคัญที่จำไว้สิ่งเหล่านี้ก็คือการประมาณการเท่านั้น นะครับซึ่งราคาแท้จริงในปี 2030 เนี่ย เราไม่รู้หรอกนะครับว่าปัจจัย ของการตลาดของคริปโตมันจะเปลี่ยนเป็นอะไรได้บ้าง นะครับ อันเนี้ย เราต้องดูนะครับว่า ในปี 2030 ราคาบิตคอยน์ไปเท่าไหร่แล้วด้วยนะครับซึ่ง ก็จะเป็นบทบาทที่สำคัญแล้วผมก็ยังเชื่อนะครับว่าราคาเนี่ย จะไม่อยู่ที่หลักหน่วยหรอกนะครับหลักที่2ถึง9ดอลลาร์น่าจะเป็นไปไม่ได้นะครับเนื่องจาก Bitcoin มันก็โตขึ้นเรื่อยๆนะครับ Cardano ก็ต้องโตตามนั้นหรือ ADA ก็ต้องโตตามนั้น ซึ่งก็ต้องดูปัจจัยอะไรหลายอย่างที่ ในเวลานั้นเราก็ต้องเอามาวิเคราะห์กันอีกทีนะครับในช่วงนั้นอันนี้ก็เป็นข้อมูลของ AI ซึ่ง AI เขาวิเคราะห์แค่สิ่งที่มีอยู่ตอนนี้นะครับรวมถึง Market Cap ที่มีอยู่ตอนนี้ด้วยมั้งนะครับก็เลยทำให้ เราหาข้อสรุปไม่ได้นะครับว่าราคาจะไปเท่าไหร่เอาคร่าวๆประมาณเท่านี้ใน Market Cap ที่มีอยู่เท่านี้ของราคา BTC ซึ่ง AI จะต้องไปคำนวณราคา BTC ในปี 2030 ก่อน เราก็คิดจำนวนการเพิ่ม เปอร์เซ็นต์ของ ADA คร่าวๆนะครับว่า ถ้าเกิดเติบโตระดับนี้ ADA เติบโตมาตั้งแต่ปี 2017 จน 2012 เนี่ย เติบโตมาเท่าไหร่ นะครับและพอเริ่มมีโปรเจกต์เติบโตเท่าไหร่อันนั้นนะค่อยไปคำนวณอีกที เอาแหละข้อมูลโดยทั่วไปตอนนี้นะครับเราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับเราก็มีช่องทางที่สำคัญคือไลน์กลุ่มเรามีกลุ่ม ADA หรือ Cardano ด้วย เดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ QR Code ให้ ก็ย้ำนะครับว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงผู้ที่ลงทุนควรจะศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนและสำหรับนี้ผมหวังว่า ADA หรือ Cardano จะ go to the moon ไปด้วยกันและพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกัน กับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน กิจกรรมสำหรับกระดาน Bitget นะครับก็มี เปิดให้สำหรับ คนที่อยู่ทางฝั่งของ Southeast Asia นะครับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยเฉพาะนะครับคือการหมุนวงล้อและรับรางวัลใหญ่ได้เลย เวลานะครับคือเริ่มต้นคือ31มกราคม นะครับเวลาประมาณ5ทุ่มนะครับถึงประมาณ28กุมภาพันธ์นะครับเวลาประมาณ 4 ทุ่ม 59ก็เข้ามาร่วมกิจกรรมกันได้นะครับผมจะ ทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปถ้าสนใจนะครับเพราะอันนี้จะเป็นกงล้อนะคือคุณเนี่ยสามารถเข้าไปร่วมกิจกรรมได้แล้วพอเวลาร่วมกิจกรรมล้อมันก็จะหมุนนะครับขึ้นอยู่กับว่าคุณจะได้เหรียญ ประเภทไหนก็จะมี USDT นะครับมีเหรียญ ของ Bitget ด้วยนะครับ มีเหรียญ น่าจะเป็นของ Bitcoin ด้วยอะไรพวกนี้นะครับ ลองเข้าไปดูนะ ลองเข้าไปร่วมกิจกรรมด้วยกัน สำหรับวันนี้เราก็ขอบคุณทุกท่าน อย่าลืม Bitget นะครับ Bitget คือที่ที่มี Copy Trade และมีกิจกรรมมากมาย ซึ่งเป็นกระดานที่ผมว่าอีกหน่อยจะติดระดับ tier 1แน่นอน